เรื่องที่เราจะเล่นกันนะครับ
ได้ครับได้20ไหมหรือว่า10หรือ20ดี
ก็คือ
แจ็คกี้9แจ็คเกดีจ๋าแจ็คกี้ 9 แจ็คเกดี
เขาน่าจะให้แค่ 10หรือเปล่า
เขาให้10เหรอ
จ๋า
ครับ
ใช่ครับน่าจะได้มากสุดแค่10ใบครับ
อ๋อ
แค่กระชับมิตรด้วยแล้วเรื่องสินสงครามแจ็คกี้คิดว่าไง ควรมีไหม
ได้หมดเลยครับบาเลนอยากได้ไหม
สักสามก็ได้ครับ ไม่มากไม่น้อยสำหรับ10ใบ
อืมอืม เดี๋ยวไปคุยที่ซีอีกรอบนึงก็ได้ครับแบบ
แต่ว่า ได้ได้
ตกลงสัญญาอะไรเงี้ย
ครับแต่ถ้าแบบจะเล่นเป็นพรุ่งนี้เริ่ม6 โมงเย็นพรุ่งนี้เลยอะสะดวกไหมครับ
ได้ไม่ได้นะแต่ว่ามันจบก่อนนะนี่ปะ10เคสอะมันไวปะอ๋อแต่ว่าตำรวจโหดอยู่นะ ได้ครับพรุ่งนี้6 โมงเย็นก็ได้
พรุ่งนี้6 โมงก็จะเป็นปลด limit เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวเราคุยกันที่ทีซีต่อเรื่องแบบรายละเอียดอะไรเงี้ย
หกโมง ได้ครับ
ได้เลยคุยวันนี้ประมาณดึกๆหน่อย
น่าจะหลัง airdrop หลัง
ได้ได้
ได้ครับ
airdrop ดีไหมครับ
ได้ครับได้หลังรี3
หลัง
ทุ่มก็ได้ครับ
airdrop หลังรี3 ทุ่มนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับ
ได้ครับผมได้เลย
อ๋อ ตรงนี้ผมขอคุยด้วยก่อนได้ไหมครับพอดีเหมือนว่ามีเรื่องเมื่อวานว่าได้ยินมาว่าฝั่งของแก๊งผมไปปล้นทางของ JK ไว้เหรอครับ
ใช่ครับปล้นมาตินไว้
มาตินเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงเนี้ยผมอยากแบบเคลียร์ใจไปด้วยเลยได้ไหมครับกับการเล่นครั้งนี้
เดี๋ยวต้องรอประชุมมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอคุยตอนช่วงหลังเรียครับอีกทีหนึ่งว่าเคลียร์ได้ไหมเดี๋ยวผมลองคุยในแก๊งกันก่อน
ใช่เดี๋ยวรอเจ้าตัวมาก่อนก็ได้ครับ
ได้ได้ครับ
ใช่ครับใช่ใช่เจ้าตัวไม่มาไง
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันหลังรีก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม ไหนใครจะเอาร้อยกูอะ
ไอชิโร่ไงชิโร่ไง
ชิโร่มาดิไหนอะ
เอ้ยไปเจอเลเวลล่างดิ
ของว่า
เฮ้ยใครมีเกรดเหลือบ้างอะขอเกรดด้วยดิไอจุกมีปะ
ของว่า พูดแพงไหม
เรียกอะไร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 
ไปจุกมา
เลข634 634
ไม่ได้เอาเกตไอ้นี่ก่อนพี่บ๊อบเรียกอะไรนะ
634 634มีอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปแลกอีกทีเดียวป่ะพี่เดี๋ยวไปนี่ก่อน
อ่าโอเคปั๊บ
เพลงเพราะมาก
ชิโร่ชิโร่ชิโร่ขอบคุณครับ
20 หรอ ถ้าแอตตันมากำไรนานาแค่นั้นจบจบ
แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ
ถ้าไม่ได้ก็
ก็10 กว่าล้านอยู
กำไรอยู่ดีนะก็กำไรอยู่ดีนะ
่
ก็วะ body 5 body 6 body 6M
เครื่องยนต์ 5M
เครื่องยนต์ 4เครื่องยนต์4ยังไงก็4แล้วตอนเนี้ยมันทำได้ทำได้
ช่วงล่างก็เพิ่มแล้ว